การใหญ่ๆที่มีคนเสียชีวิตหลักร้อยเนี่ยในอดีตเนี่ยผมก็เข้าไปร่วมแทบจะทุกงาน จินตนาการไปหมดเลยว่าโอ้โหตายแล้วเมื่อกี้เราขึ้นมาข้างล่างมีรั้วเหล็กแหลมด้วยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไฟหลุดเนี่ยเราจะต้องตกลงไปโดนเหล็กเสียบ
สวัสดีครับวันนี้ The Mu Master นะครับก็เดินทางมาอยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับวันนี้เราจะพบกับใครนะฮะเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะครับสำหรับเหตุการณ์ต่างๆไม่น่าเชื่อว่าคนคนนี้นะจะเก็บภาพต่างๆได้เขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับรหัสนครสี่ห้าครับคุณยอดนครสี่ห้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีนะครับ
ครับ ให้ยอดแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับอัญวุฒิ พวงภัยหรือหลายคนเรียกกันพี่ยอดนะครับในวงการของกู้ภัยผมอยู่ร่วมกตัญญูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับเหตุการณ์ใหญ่ๆที่มีคนเสียชีวิตหลักร้อยเนี่ยในอดีตเนี่ยผมก็เข้าไปร่วมแทบจะทุกงานรถแก๊สระเบิดเพชรบุรี
อืม โอ้โหอันนั้นใหญ่มาก
นะ สายการบินเราและแอร์ตกที่สุพรรณด่านช้าง
อื ม
แล้วก็โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์
อ่า
เรือข้ามเกาะสีชัง ล่มที่นี่ผมยกตัวอย่างที่มีคนตายมากกว่าร้อยศพจนมาสักประมาณเมื่อสิบปีได้
อืมครับ ครับครับ
ท่านประธานก็เหมือนเหมือนเราอายุเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็เลยให้ผมมาช่วยเป็นทีมของประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์อืม
มาถ่ายภาพมา ประชาสัมพันธ์งานต่างๆของมูลนิธิ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เรารอดหรือว่าเราอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามันเป็นการบังเอิญหรือว่าเป็นความตั้งใจของครูบาอาจารย์ที่เขาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราคิดยังไงครับคุณยอด
ผม ผมว่ามีความสมัยตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ร่วมกตัญญูใหม่ๆตอนนั้นผมเพิ่ง สิบเจ็ด สิบแปด เองนะครับก็เรื่องพวกนี้ผมไม่เชื่อแต่เราไม่ลบหลู่นะครับผมเข้ามาอยู่ร่วมกตัญญูตอนปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยเราเห็นในร่วมกตัญญูจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเจ้าหน้าที่เราเคารพบูชา
อ๋อ
ก็คือท่านประธานมูลนิธิคนเก่า อดีตผู้ก่อตั้งเลยซึ่งวันดีคืนดีท่านก็อยู่ๆประทับองค์ประทับเป็นพ่อปู่เปี่ยมครับท่านเป็นคนจีนที่เวลาปกติท่านพูดไทยแบบไม่ชัดพูดไทยเป็นสำเนียงจีนแต่เวลาพ่อปู่เปี่ยมประทับเนี่ย
อ๋อ อืม อ่าฮะ
ท่านพูดชัดพูดไทยชัดเลยผมก็เข้าไปร่วมอยู่ตอนปู่มาเนี่ยประมาณสี่ครั้งเหมือนปู่ลงเนี่ยในอดีตก็คือจะมาเหมือนมามาก่อนที่จะมีเหตุร้ายๆอย่างนี้ครับท่านก็จะมาเตือนมาบอกว่าแต่ท่านไม่ได้ชี้ชัดว่าจะมีเหตุอะไรอะไรขนาดนั้นท่านบอกว่ากำลังจะมีคนตายอีกแล้วมีพวกเจ้าหน้าที่ต้อง
อืม อ๋อ ครับครับ อื ม
ระมัดระวังกันนะที่ผมบอกผมไม่เชื่อเลยแต่ว่าเราใช้วิจารณญาณของเราไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่จนมาเจอเหตุการณ์กับตัวเองจริงๆนั่นแหละคือ
ครับ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่เจอกับปู่เปี่ยมในที่บอกว่าผมมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับชีวิตผมก็คือมีคนงานถูกไฟดูดอยู่บนเสาไฟฟ้าคนนี้ก็เป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยเขาน่าจะเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวถ้าเราช่วยหัวหน้าครอบครัวได้เนี่ยมันเหมือนกับเราช่วยอีกตั้งหลายชีวิต
อืมอืม อ่า
ผมก็เลย ให้ให้ลูกน้องให้ทีมงานประสานกับไฟฟ้าผมก็ปีนขึ้นไปเลย
อืมอืม อืม
เส้นแรกผมผูกเขาได้พอผูกได้ผมก็ดีใจแล้วเขายังไงก็ไม่ตกลงพื้น
อืม ตอนนั้นไฟยังเดินอยู่ไหมตัวเขา
ไฟนี่ผมเราไม่รู้อะครับแต่ผมรู้แล้วว่าไฟมันยังไม่ตัด
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเราจะไม่ไปสัมผัสเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่
อ๋อ อืม
เราก็รู้ว่ามันอันตรายเราไม่ประมาทเราไม่ได้ประมาทนะครับแต่เพียงแต่เรา
อืมอืม
เราช่วยด้วยหัวใจเราไม่อยากให้เขาตกลงมา
ครับ
พอเส้นแรกผูกได้ผมก็ตะโกนถามข้างล่างว่าประสานการไฟฟ้าได้หรือยังเขาบอกว่าได้แล้วกำลังมา ผมก็เลยปีนลงไปหน่อยบอกว่าส่งผ้าดิบส่งเชือกส่งมาให้พี่อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมกะว่าเส้นนี้ผมจะไปผูกให้มั่นกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็กะผูกสูงขึ้นมาหน่อย
อืม ครับ ครับ
พอเส้นแรกผมผูกใต้หัวเข่าเอาไว้ตรงหัวเข่าเอาไว้นะครับ
อืมอืม
พอเส้นที่สองผมปีนขึ้นมาได้ผมก็เฟี้ยงเชือกไป ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองมันดูดเลยพอดูดปั๊บก็ผมร้องลั่นเลยอ๋อไฟก็ปุบปับปุบปับสร้อยคอที่ผมใส่อ่ะกระตุกขาดเป็นข้อๆเลยเหรียญปู่เนี่ยหล่นอยู่ในเสื้อร้อนจีเลย
โอ้โห โอ้ โอ้ อืม
ผมร้องอ้าแบบร้องลั่นเลย
อ๋อตอนนั้นก็คือ
ใช่ครับขยับตัวไม่ได้แล้ว
มีเหรียญ เหรียญปู่เปี่ยมอยู่
เหรียญปู่อยู่ที่คออยู่แล้วครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ในใจผมคิดตอนนั้นนะว่าโอ้เราพลาดแล้ว แล้วก็มันจินตนาการไปหมดเลยว่าโอ้ตายแล้ว เมื่อกี้เราขึ้นมาข้างล่างมีรั้วเหล็กแหลมด้วยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวไฟหลุดเนี่ยเราจะต้องตกลงไปโดนเหล็กเสียบอะไรแบบโอ้จินตนาการผมนึกร้องน้ำตามันไหลเองนะครับนึกถึงพ่อนึกถึงแม่เลยแล้วก็โอ้ลูกพลาดแล้วก็นึกขึ้นถึงปู่เปี่ยมเนี่ยแหละครับว่าปู่พ่อปู่ช่วยลูกด้วยพอสิ้นความรู้สึกที่เราเราบอกเรานึกถึง
อืม อ่า อ่า
นึกถึงท่านนะครับ
ครูบาอาจารย์ครับผม
ก่อนจะหมดสตินะครับ ผมเห็นกับตาผมเองเลยว่าปู่ลอยมาจากฟ้าครับ
อืม
เขียวหมากปากแดงแป๊ดเลยแล้วปู่ก็เอาผ้ากำม้าสะบัดใส่สายไฟระเบิดบึ้ม ระเบิดดังลั่นเลยครับผม
อืม
ผมไม่ตกลงไปข้างล่างครับผมก็เด็นลงมานอนอยู่ใต้หน้าต่างเป็นแผ่นปูนยื่นออกมาใต้หน้าต่างประมาณนี้เองครับ
นิดเดียวโอ้
ก็ผมไปนอนขยับตัวไม่ได้ผมนอนนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยแต่ผมได้ยินเสียงหมดทุกอย่างข้างล่างตะโกนเรียกกันลั่นเลยเรียกผมแล้วก็แจ้งวิทยุไปที่ศูนย์ร่วมกตัญญูว่าเร่งด่วนเร่งด่วนนครสี่ห้าถูกไฟดูดเสียชีวิตอยู่ข้างบน
อ่า มันก็ โอ้
ผมเถียงว่าผมยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
คือทุกคนคิดว่า
ทุกคนคิดว่าผมตายเพราะว่าไฟมันดูดแบบ
ยอดตายแล้ว โอ
ดูดอยู่แร้งนานเป็นหลายนาทีอะครับ
อืม อืม
พอได้ยินเสียงการไฟฟ้ารถการไฟฟ้ามาแล้วก็มีการตัดไฟเนี่ย
อืม
ผมก็พนมมือพยายามขยับมือขึ้นมาไหว้ปู่พ่อืปู่
อ ม
ลูกขอบคุณมากที่ช่วยลูกขอให้
อืม
ให้พลังลูกเถอะลูกอยากจะช่วยคนนี้ลงไปให้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม
ผมก็ขยับตัวได้ขยับตัวได้แล้วก็
อ๋อ
มีความรู้สึกมันร้อนอยู่ตรงหน้าอกที่บอกเนี่ยผมก็หยิบอุ้ยสร้อยขาดผมก็หยิบสร้อยมันขาดเป็นเป็น
อ่าอ่า อ่า
มันไหลหลายท่อนนะครับแล้วก็เหรียญปู่ผมก็หยิบใส่กระเป๋าเสื้อผมแล้วก็ผมก็ปีนขึ้นไปหาเขา
อ่าอ่าเป็น
แกะเชือกที่ผมมัดแล้วก็
อืมอืม
เอาตัวเขาอะขึ้นบ่าผมแล้วก็
อืม
ค่อยๆไต่ลงไปข้างล่าง
โอ
พอลงไปถึงข้าง้ล่างปั๊บเพื่อนก็ ดึงตัวแบบกระชากตัวทั้งสองคนขึ้นไปนอนอยู่บนรถ
อ๋อ อ๋อ
มูลนิธิผมก็พอขึ้นไปลงไปถึงข้างล่างผมก็เหมือนหมดแรงอีกรอบหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ภาพที่ผมจำได้อีกครั้งหนึ่งก็คือ ตอนรถมูลนิธิกำลังไปโรงพยาบาล
อืม
พี่คนนั้นช่างทาสีเขานอนอยู่ท่าเนี้ย
ครับ
แล้วก็ควันออกปากแบบควันออกปากเหม็นไหม้ผมนอนคู่เลยกับเขาใช่ครับ
โอ้โห โอ้โหความร้อนยังอยู่ในตัวเขาอยู่เลย
ผมก็เลยเอามือจับเขานะครับแล้วก็บอกพี่ผมช่วยพี่สุดความสามารถแล้วนะพี่ทีนี้ก็ขอให้พี่แข็งแข็งขอให้พี่ปลอดภัย
อ่า อ่า
ก็จำได้ว่าเป็นอย่างนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลผมก็เหมือนหมดสติไป
อืม อืมอืม
นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่
อืม
เรารู้ว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
อืม
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็นตอนนั้นนะเป็น เมื่อก่อนเราไม่เชื่อหรอกเรื่องปีชง
อ่าอ่า
ปีชงนะวนมาตอนนั้นปฏิทินวนมาเฮ้ยเราปีชงปีนี้ปีฉลูชงร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็รู้แค่รู้ไว้แต่เราไม่ประมาทเราก็คิดในใจว่าเราไม่ประมาท
ครับครับ อืมอืม ครับ
วันนั้นก็ผมก็ลาดตระเวนปกติ
อืม
มีเหตุการณ์คนตกจากที่สูงเป็นห้างใหญ่ในแถวลาดพร้าว
ครับครับ
ผมก็เปิดไซเรนลั่นไปเลยนะกำลังจะไปตรวจสอบด้วยเขาแจ้งมีคนตกอยู่ที่สูงพอเปิดไซเรนลั่นไปก็มีอาสาที่อยู่ใกล้เขาแจ้งว่าเขาถึงแล้ว
อืม อ่าฮะ อ๋อ
ยืนยันว่าผู้ที่ตกลงมานั้นเสียชีวิตแล้วอยู่ที่เกิดเหตุผมก็เลยปิดเสียง
อ๋อ
แล้วก็
อืม
ลดความเร็วลงนะครับแล้วก็ไปสนับสนุนที่เกิดเหตุ
อ่าอ่า
พอไปถึงวัดพระรามเก้าหน้าวัดพระรามเก้ามีคนออกมาจากซอยนั้นนะครับ
อ่า
พุ่งออกมาแบบไม่ได้ดูอะไรเลยผมก็เบรกตุ้มชนเข้าไปแบบกลางลำเลยรถนี่งอเป็นกุ้งเลยรถเขาผมก็
อ่า อ่าโอ้โห
ตัวผมก็กระแทกกับพวงมาลัยนะหน้ารถยับเลยลงมาผมก็พอเราตัวเราไม่เป็นไรเราก็ลงไปดูคู่กรณีก่อนเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนัก
อ่าอ่า อืม
ก็เอาเรียกรถพยาบาลมาเอาเขาคู่กรณีไปส่งโรงพยาบาลแต่ตัวผมเองก็เป็นห่วงรถเป็นห่วงหลายอย่างผมก็ยังไม่ไปโรงพยาบาล
อืมอืมอืม
พอเสร็จแล้วผมไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ให้ผมนอนโรงพยาบาลแต่ผมผมไม่นอนได้ไหมผมขอกลับบ้าน
อืม
ก็กลับไปกินยาแก้ปวดอะไรเช้ามาวันรุ่งขึ้นมาทำงานอีกนะครับเพราะว่าผมมีนัดประชุม
อ๋ออ๋อ
ของเครือข่ายหนึ่งแถวสมุทรปราการก็ไปประชุมได้ปกติตอนประชุมเสร็จมีคนคลุ้มคลั่ง
อ๋อ
จะกระโดดจากที่สูงเหมือนเอาหลอดนีออนจี้คออยู่
อ๋อ
ผมก็รีบไปที่เกิดเหตุคือเราก็รู้แล้วว่าเราดวงไม่ดีตอนนี้
อ๋อ
เหมือนเราระมัดระวังนะไปที่เกิดเหตุภาพที่เห็นก็คือเป็นชั้นห้าเขานั่งอยู่ระเบียงชั้นห้าด้านหลังอาคาร ก่อไฟเผาเสื้อผ้าอยู่ในห้องแล้วเอาหลอดนีออนที่ตีแตกจี้คอตัวเองเอาไว้
อ๋อ โอ้โห
แล้วเขาไปนั่งตากแดดตรงนั้นเป็นชั่วโมงแล้วผมคิดในใจว่าเคสเนี้ย
อืม
ยังไงก็โดดยังไงก็ต้อง
อืมอืม
คือรุนแรงแน่นอนผมก็อ้อมไปสำรวจพื้นที่ข้างหลังก็เป็นหลังคาอู่ข้างหลังเป็นอู่
อ่า
ผมก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาเอาบันไดต่อขึ้นไปปีนผมว่า โอ้ยกระเบื้องมันเก่ามากเลย
อืม
เราดวงไม่ดีเราไม่ขึ้นดีกว่า
อ่า
ก็เรียกน้องอาสามามานี่มานี่ตัวเล็กมานี่หน่อยเดี๋ยวพี่ส่งที่นอนให้เองนะเองขึ้นไปยืนบนคาน และเอาที่นอนเนี่ยวางเรียงไว้หน่อยถ้าเกิดเขาตกลงมามันจะได้เซฟ
อืมฮึ
พอเอาที่นอนวางได้เราก็สบายใจว่าอย่างน้อยพอดีได้ยินวิทยุตำรวจบอกว่า ขอเจ้าหน้าที่ร่วมมาช่วยหน่อยเดี๋ยวเขาจะเข้าชาร์จแล้วเพราะว่าเคสนะ
อืมอืม
มันอยู่มาเป็นชั่วโมงแล้วยังไงมันก็โดดหรือไม่ก็ต้องมีเรื่องรุนแรงผมได้ยินอย่างนั้นผมก็เลยขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนกัน
อืม
ไปรอหน้าห้องพอตำรวจนับวางแผนพอเริ่มปั๊บตำรวจพังห้องแล้วก็เข้าไปชาร์จ
ครับ
ก็กวนเข้าไปก็ล็อกตัวได้คือเขากลัวตำรวจ เหมือนคนเขาน่าจะเสพยาข้าง
อืม ครับครับ
เขากลัวตำรวจแล้วก็เลยบอกพี่ตำรวจออกไปก่อนงั้นตอนนี้ปลอดภัยเดี๋ยวเรื่องมันอยู่นั่นเองผมก็ปลุกเขาพยายามจะเตือนสติเขาตั้งเขาบอกว่าพวกผมไม่มีตำรวจแล้ว
อืม
พวกเรามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เขาก็เริ่มเบาลงผมวางแผนว่าไว้ข้างบนเนี่ยอันตรายถึงเขาจะ
อืม
สงบแล้วก็ตาม เราเอาลงไปข้างล่างดีกว่า
อืม
ก็ เราก็รู้ว่าปลอดภัยเลยนะไม่ปีนขึ้นหลังคาแล้วก็รู้ว่าเราพยายามจะทำอะไรให้มันไม่ไม่
ใช่
อันตรายตัวเราแล้ว
safe safe ที่สุดอ่า
พอโอเคก็ทุกอย่างก็ เอาพาจะพาเขาลงชั้นห้า กดลิฟต์อาสาเข้าไปพี่คนคุ้มข้างเข้าไปเป็นคนที่สามอาสาสองคน อ่าคนคุ้มข้างคนที่สามผมคนที่สี่มีพี่ยุทธช่องเจ็ดคนที่ห้าพอเข้ามาลิฟต์มันหลอมแอดพอแอดแค่นั้นเองผมบอกเฮ้ย
อืม
ลิฟต์ลิฟต์เต็มผมจะผลักให้พี่ยุทธออกแล้วผมจะถอยออกด้วยแต่ว่าประตูลิฟต์ข้างนอกปิดแต่ประตูลิฟต์ข้างในไม่ปิด
อืม อุ้ย
ผมก็รู้แล้วว่าลิฟต์ลิฟต์มีปัญหาผมว่าทุกคนระวังลิฟต์มีปัญหาผมพูดไม่ทันขาดคำลิฟต์ขาดเลยหล่น
โอ้โห
ฟึบฟึบฟึบแบบอย่างเร็วครับลงไปข้างล่าง้แบบบึ้ม
โอ้ โอ
ทุกคนลงไปนอนกองคือมันตกลงไปมากกว่าชั้นหนึ่ง
อืม
โอ้โหผมนี่แบบ แล้วก็ลงผมท่ายืนแล้วผมลงไปแบบขาบิดครับ โอ้โห้
โอ
ข้างล่างเจียวจ้าวเลยฝุ่นฟุ้งไอ้ไอ้แผงอะไรหล่นลงมาแบบ
อืม
ไฟดับมืดตึ๊บเลยข้างหน้าก็รีบเอาครีมถ่างมาถ่างประตูออกแล้วก็ส่งเก้าอี้มาให้พวกเราผมก็รีบออกและขับรถกลับมูลนิธิอย่างเร็วเลยก็อยากจะบอกทุกคนว่า
แล้ว อืม อืม
ใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทมันช่วยได้
ครับครับ
ลองดูวันนั้นถ้าเผื่อผมปีนขึ้นไปอาจจะ
อ่า
มีอะไรมากกว่านั้นอีกก็ได้นะ
อ่าจุดนั้นอ่า
แม้กระทั่งเราระวังแล้วนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
เราทำความดีด้วยหัวใจถวายปฏิบัติบูชาเนี่ยผมว่ามันช่วยได้เยอะ
อืม แล้วมีคนแบบบอกผมมากรอกหูตลอดเวลานะว่าเออเนี่ย ร่วมกตัญญูหรือว่าอาสาสมัครทั่วไปเนี่ยที่เขาทำจิตอาสาเขาเคยมีประสบการณ์กับหลวงปู่ทวดอันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ
ครับ
ว่ามีคนถามมามากเลยว่า
ผมก็เคยได้ยินนะครับกับหลวงปู่ทวดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่
อ่าว่า ถ้าหลวงปู่ทวด อืม
ตัวผมเองก็มีนะครับแล้วเราก็เราได้ยิน
มีมีไหมมีมีประสบการณ์ไหม
มีผมมีตอนที่มีเกิดจลาจลแรงๆนั่นนะครับ
อืมอืม
ผมเองอะผมอยู่แนวหน้าตลอดนะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามีอยู่วันหนึ่งจะไปม็อบเนี่ยแหละ
อืม อืม
ขับรถมาดีๆก็มีวอลโว่เก่าๆเก่าเลยนะครับสองตายายขับแล้วก็บีบแตรปี๊ดๆตีคู่กับผมแถวตรงประเวศนะครับผมกำลังจะไปแถวราชประสงค์นะ มีบีบแตรผมก็นึกว่าเขาจะขอความช่วยเหลืออะไรผมว่ามีอะไรครับคุณตา
อืมอืม
เขาก็ชี้ให้ชิดซ้ายผมก็เขานึกว่าเขาขอความช่วยเหลืออะไร พอลงจอดชิดซ้ายไปผมก็วิ่งไปหามีอะไรครับตาเขาถามผมว่าจะไปม็อบไหม
อ่าอ่า
จะไปช่วยบอกผมกำลังจะไปช่วยที่ม็อบครับแล้วมีพระไหมผมบอกว่ามีครับบอกมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวตาให้พระองค์หนึ่ง
อืมอืม
แล้วเขาหยิบถาดมาบอกให้ผมเลือก
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้ยตาให้ตาหยิบให้ผมเถอะครับผมก็นึกในใจนะดูดิแกก็หยิบหลวงปู่ทวดที่ผมแขวนอยู่เนี่ย
อืม
หลวงปู่ทวด
อ๋อ อ่าฮะ
เขาก็หยิบมาให้ผมผมก็อาใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ไปวันนั้นก็ไปอยู่ในเหตุการณ์ วันนั้นผมอยู่ ตั้งแต่ที่มีคนเดินเข้าไปผมเห็นหน้าตั้งแต่เขายังอยู่แล้วก็ถูกยิงหัวแบะออกมาผมอุ๊ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็น
โอ้โห
ที่เหมือนก็ใช้กระสุนยางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
พอเราเห็นอย่างนี้มันกระสุนจริงแล้วผมก็เริ่มคลานออกมาข้างนอกพอคลานออกมาเสียงปุ้งปุ้งตรงกำแพงข้างโทรศัพท์สาธารณะครับแต่ปูนมันแตกและเป็นรูโบผมนึกในใจอุ้ยมันมันเป็นอาวุธกระสุนจริงผมคลานออกบอกทุกคนออกทุกคนถอยออกมาซึ่ง
อืม โอ้รอดไป เออเออเออ อืม
เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งสักพักเดียวก็อยู่ใกล้ๆรอบตัวเรามีคนถูกยิงตายตั้งหลายคนนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าทำไมวันนั้นถึงมีคนเอา
อืมอืม อืม เออมีคนเอาพระมาให้พอดี
หลวงปู่มาให้ผมนะผมก็เลยเอาหลวงปู่ทวดองค์เนี้ย
อ่า อ่า
เลี่ยมมาอยู่กับตัว
อ่า
นะครับแล้วก็เราได้ยินหลวงปู่ทวดพ่อปู่เปี่ยมอยู่กับคอผมไม่เคยห่างนะครับก็อยู่ที่อยู่ที่คอผม
อ่า
เราเคยได้ยินคำที่บอกว่า คนแขวนหลวงปู่ทวดไม่ตายโหงเราต้องไม่ประมาทแต่ว่าเท่าที่เรา
อ่าอ่า
ผมเก็บศพมาสักสามสิบกว่าปีเนี่ย
ครับจริงไหม
มันก็เราสังเกตดูก็เป็นไม่รู้ความบังเอิญหรืออะไรเราไม่เคยเห็นคนที่แขวนหลวงปู่ทวด
ตายโหง
อยู่ในในการที่ประสบอุบัติเหตุหรืออะไรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้าเรามีหลวงปู่ทวดแต่เราประมาทผมย้ำนะถ้าเราคิดว่าโอ๊ยได้ยินมาว่าแขวนหลวงปู่ทวดไม่ตายอะไรเงี้ยไม่ตายโหง
อ่า ใช่ อืมอืม
แล้วเราก็ขนองเราก็ประมาทอันนั้นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ
อืม อืม
นะครับ
อ่ะพี่ยอดนะครับเป็นคนที่ทำความดีมาตลอดอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึง
ครับ
ว่าการทำความดีแล้วได้ผลดีจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรทำอย่างไรบ้าง
ความดีนะผมฝากถึงแฟนๆรายการของคัตเตอร์นะครับว่า
อืม
ความดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ นะครับถ้าเราทำจากหัวใจเราเนี่ยมันเล็กๆมันก็จะมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเพราะฉะนั้น
อืม อืมอืม
ทุกคนสามารถทำความดีได้ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่อยากให้ทุกคนทำออกมาจากใจและและสิ่งความดีเหล่านั้นจะมาเป็นเกราะป้องกันตัวพวกเราทุกคนเองครับ
อืมครับนี่ก็คือเป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของการทำความดีของคนที่ดีจริงๆนะครับต้องบอกได้เลยว่าคนนี้ดีจริงๆเพราะว่าผมรู้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับแล้วก็ในวงการสื่อมวลชนพูดง่ายๆว่าทั่วประเทศ
ครับ
รู้จักนครสี่ห้า
มีพี่น้องนะครับเรา
นะครับยอดนครสี่ห้าแฟนของ The Mu Master นะครับถ้าติดตามพี่ยอดได้ก็เปิดมาที่ The Mu Master นะครับเรามีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณสำหรับพี่ยอดนครสี่ห้าครับ
ด้วยความเต็มใจครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ The Mu Master นะครับวันนี้สวัสดีครับ